ราะว่า แอดปุ้ยนะครับได้ซ่อนนะครับ คนหนึ่งไป นะครับขออภัยนะฮะถ้าคำพูดผมไม่ถูกหูพวกท่านนะครับ พวกที่อาจจะชื่นชมฝั่งนู้นนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ถ้าคำผมพูดทำให้คุณโกรธนะครับหรือไม่พอใจนะฮะเพราะพวกผมอยู่ฝั่งลุงพลนะฮะ นะครับ ถ้าท่านฟังแล้วกลัวไม่สบายใจก็ไปฟังที่อื่นนะครับ มันจะได้ ไม่เดือดเนื้อร้อนใจนะครับ ใน3บ้าน4บ้าน เอาเป็นว่า เหลือ3คนนะ เหลือ3คน แยกกันซะ แยกกันแล้วไม่ต้องโจมตีกันได้ไหมครับ มันก็มีคนโจมตีอยู่ดีครับ วันๆหาคอนเทนต์นะครับ อย่าลืมนะครับว่ากำลังวังชาของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเติมน้ำมันรถไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมลูกไม่ว่าจะเป็นค่าพาพ่อแม่ไปหาหมอ คุณได้มาจาก คอนเทนต์ด่าลุงพลนะ ก็ต้องให้สำนึกตรงนี้ด้วยนะครับ สำนึกด้วยนะ หลายช่องนะครับ คุณนทีบอกชื่อผมจำได้หมดว่ามีช่องไหนบ้าง ที่เป็นอริกับลุงพล จริงๆแล้วสงสารเขาครับ เขาหาเงิน เพื่อประทังชีวิต จากยูทูบเบอร์ครับ ทำเงินให้เขาอยู่ครับทำเงินให้เขาอยู่ครับด่าลุงพลแล้วได้เงินเขาก็ทำไปก่อนนะครับนะทำไปก่อนนะครับ ดังนั้นลุงพลป้าแตนตาครับ เมื่อเราอยู่ฝั่งพระเอกนางเอกแล้วเนี่ยเราเป็นฝ่ายดีครับพวกนั้นเขาก็รู้ว่าพวกเขาเป็นผู้ร้ายครับ ดังนั้นฝั่งพระเอกต้องใจเย็นต้องอดทนนะตานะ ต้องอดทน เมื่อครอบครัวตา ต้องมาแตกสลายแตกและแหงแบ่งชนชั้นแบ่งวรรณะ รวยจน แล้วก็มาแบ่ง การดูแลซึ่งกันและกัน นะครับ ก็แยกกันไป ทำคอนเทนต์อื่นไม่เป็นใช่ไหมฮะ สงสารคนนอนนาครับ ปัญญาทำคอนเทนต์อื่นไม่ได้ครับ เขายังต้องการเงินครับ เขายังมีรายได้ที่ไม่มั่นคง เงินขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ด่าลุงพลตอนนี้คนดูไม่ถึง 90,000 เอ้ยไม่ถึง 9,000 8,000 น่ะ ก็ถือว่ายอดตกนะครับ ในระบบ YouTube ถือว่าคุณต่ำกว่าเกณฑ์ ทำผลงานต่ำกว่าเกณฑ์ นะครับ เพราะ YouTube มันไม่รู้ว่าคุณทำอะไร ถ้า YouTube อ่านออกว่าคุณกำลังด่าคนในครอบครัวตัวเองเนี่ย เพื่อทำคอนเทนต์เนี่ย เขาคงน่าจะแบนนะครับ นะฮะ <laughs> อ๋อถึงพันนะครับโอ้ขอบคุณมากครับ นะ หนูน้ำ4765ใช่ไหมฮะสวัสดีครับคุณที่ดินฟินฟินนะครับผมนะคุณแอปเปิลลิเวอร์พูลนะฮะแล้วอีกลิเวอร์พูลกับ แมนซิตี้เนาะปีนี้นะ ขอให้โชคดีนะครับ ส่วนผมผีครับ ผมผีครับผมต้องเชียร์ ทั้ง แมนยูกับแมนซิตี้เนี่ย ไม่ใช่ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้คือ ตรงข้ามแมนยูเลยครับ แต่สองทีมนี้แย่งแชมป์กันเนี่ยทีนี้ผีจะเชียร์ใครครับ ผีก็เชียร์ทั้งสองครับเชียร์ทั้งสอง นะครับ คุณรพีพัฒน์สวัสดีครับผมนะครับ นะดังนั้นตาลุงป้าครับตกในชะตากรรมเดียวกัน นะครับ เราเป็นคนน้อยนะครับเสียงน้อย คนเหล่านั้นมีคนเยอะ แต่เชื่อผมนะครับตาลุงพลป้าแตนครับ ในคดีสำคัญเนี่ย ยังไงลุงพลป้าแตนไม่ใช่ ลุงพลไม่ใช่ฆาตกร ป้าแตนไม่ใช่คนสนับสนุน นะครับ ต่อให้มีคนพยายามมองจุดหนึ่งจุดใดของเขานะผมได้ฟัง แอดลำน้ำพูดถึงใครบางคน หมายความว่าเพื่อนที่เขาคุยกันได้แต่ว่าเห็นต่างกันนะครับ คนนั้นเขามองมุมเดียวว่าเขาเชื่อว่าลุงพลเป็นคนฆ่าโดยการอ้างคำพูด วันเจอร่างน้องครับแล้วเขาไปอ้างคำพูดลุงพลพูดเนี่ย ว่านั่นแหละครับคือลุงพลเป็นฆาตกร โอ้โหกูไม่ฟังอย่างอื่นแล้ว นี่คืออคติมากเกินไป เปิดใจไม่เปิดใจครับ จำช็อตเดียวคือลุงพลตะโกน วันพบน้อง เขาก็เลยว่าลุงพลฆ่าหลาน 100% แต่มึงไม่ดู ไทม์ไลน์มึงไม่ดูข้อมูลอื่นเลย ทำไมต้องฝังใจอย่างหนึ่งอย่างใดให้เป็นลุงพลแล้วก็ฝังใจเลย นะครับ นะจริงอยู่ครับเห็นต่างได้ครับ แต่ เหตุผล เมื่อฟังแล้ว ก็เห็นว่าพวกคุณ ไม่ได้อยู่ในข้อเท็จจริง ไม่ได้อยู่ในข้อเท็จจริง นะครับดังนั้น ดังนั้นสบายใจได้นะครับ FC ลุงพลทั้งหลายครับ FC ทั้งหลายครับ สบายใจได้ครับ ท่านฟังและสบายใจได้ครับพยานบุคคลมากมายไอ้คนอ้างว่าลุงพลไปตะโกนเสียงดังวันพบศพหรืออะไรเนี่ยร้องไห้เสียงดังหรือจะพูดตะโกนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ประทานโทษครับ คุณชอบดู การ์ตูนหน้าเดียวแล้วก็ขำได้เลยไหมครับ คุณไม่ดูหน้าอื่นคุณไม่ดู ตระกูลหน้าเดียวอ่ะไอ้แต่การ์ตูนหน้าเดียวเขียนแล้วดูแล้วขำได้ นี่การตายของคนนะครับ คุณไม่ดูเหตุผลอื่นเลยคุณไม่ดูหลักฐานอื่นเลย คุณเป็นคนตลกนะครับ ถ้าอย่างนั้น ก็ไม่ต้องมีพยานหลักฐานอื่นๆแล้วครับ ไม่ต้องมีพยานคนที่1ที่2ที่3ที่4แล้วครับ เอาพยานเดียวมาก็ตัดสินเลย นะครับ ก็เลยตลกดีนะครับ อาจารย์พูดดีขอชื่นชมหมอขอบคุณมากครับนะฮะ คุณแทนยูเคบอกว่ามันปัญญาอ่อนไม่รู้จักใช้สมองคิด <laughs> นะให้สังเกตนะครับคนที่คิด ฝังใจว่าลุงพลเป็นฆาตกรเนี่ย มีแต่แบบนี้ฮะ เขาเป็นคิดเป็นช็อตๆแล้วเขาเชื่อเลย เชื่อแล้วไม่ฟังใครด้วยเชื่อแล้วไม่ฟังคนอื่นนะฮะ เชื่อแล้วไม่ฟังครับ ตะบี้ตะบัน พวกนี้เขาจะเถียงคอเป็นเอ็นนะครับตะบี้ตะบัน นะครับ คือเขาเชื่อในสิ่งที่เขารู้ เชื่อในสิ่งที่เขาเห็นครับ กูไม่ฟังใครแล้วครับ นี่แหละครับ ผมถึงให้มั่นใจว่า เราไม่ได้พูดเล่นครับมีพยาน 4-5 ปากครับ ยืนยันว่า ไปในทางเดียวกันเชื่อมั่นว่าน้องหายก่อน 9 โมง แค่นี้แหละครับ น้องหายก่อน 9 โมง ที่เหลือเป็นจินตนาการครับ ลุงพลก็เป็นจินตนาการ เพราะลุงพลอยู่ในสวน ลุงพลตอนนั้นลุงพลไม่ถูกกล่าวหานะครับ ตอนวันที่ 11 ที่ไปเจอศพลุงพลยังไม่ถูกกล่าวหานะครับ นะ ยังไม่ถูกกล่าวหา ดังนั้นหามาจนวันที่14เนี่ยลุงพลก็ต้องเจ็บปวดต้องมีจินตนาการไปหมดแล้วครับ คนขโมยวันที่11มันคงไม่เอาไปไว้ ให้คนเห็น ดังนั้นลุงพลไม่เห็นตั้งแต่วันที่11จนถึงวันที่14จึงเห็นครับดังนั้นลุงพลก็อยู่ในจินตนาการเหมือนกัน นี่แหละครับ พูดอย่างนี้ไม่ผิดนะครับว่าคนเกลียดลุงพล มีแต่คนมีใช้จินตนาการครับ และไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีสมมติฐาน คนพวกนี้ไม่มีสมมติฐานในตัวเองเลยครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ได้ อะไรก็ฝังใจเชื่อแล้วไม่คืนคำเชื่อแล้วเชื่อเลยโอ้โห นะครับ เราดูสองหน้าค่ะอาจารย์เห็นตอนแรกหน้าไม่เขียวพอวันนี้หน้าเขียว <laughs> อ๋อหน้าเขียวเลยนะ ใครกำลัง ถ้าใครจับทิศทางนะครับท่านลองว่าฝั่งไหนกำลังดิ้น และดิ้นมาก เขาตามราวีลุงพลไปทุกเรื่อง แจ้งความไปทุกเรื่อง ฟ้องไปทุกเรื่อง ร้องเรียนไปทุกเรื่องเพราะอะไรครับ เพราะลุงพลไม่ผิดในข้อมูลเหล่านั้นนะครับ ถ้าลุงพลผิดมีหลักฐานแน่นพวกนั้นจะเงียบครับแล้วก็นั่งกระดิกเท้ารอ แต่เมื่อเขารู้ลึกๆแล้วว่าไม่ใช่ลุงพล การ เสียหน้าเสียตาเนี่ยมันยอมไม่ได้ ทุ่มทุกหน้าตัก เอาให้ลุงพลผิดคือทำไมคุณคิดว่าศาลจะเชื่อคุณนะครับ ยกเว้นคุณมีหลักฐานเด่นชัดแน่ชัดเท่านั้น ถ้าคุณไม่มี คุณก็เจ๊งครับ คุณก็เจ๊งนะครับ มันเหมือนกับว่าฝั่งตรงข้ามลุงพลเขาไม่มีทางไปนะครับ เขาจะต้องเลี้ยง ไปในทางเดิมให้ได้มากที่สุด ให้ขึ้นสูงที่สุดให้นานที่สุด สิ่งที่เขาจะทำได้ตอนนี้คือ ไปให้สุด คำว่าไปให้สุดนี่แหละครับ นะครับ นะตอนนี้พวกเขาลำบากนะครับลำบาก ทุกข์ครับ พยายามที่จะแปล ผันแปร นะครับ สิ่งต่างๆนะครับให้ไปเป็นลุงพลให้มากที่สุด ลุงพลไม่เสียยังไงก็เสียอย่างหนึ่งลุงพลไม่ติดคุกทางนี้ ให้มันติดคุกก่อนก็ได้ เดี๋ยวก็ไปหลุดในชั้นศาลเดี๋ยวลุงพลไปหลุดในชั้นศาลแต่ให้มันติดคดีอื่นได้ไหม นี่เขาเตรียมการไว้ขนาดนี้นะครับว่าลุงพลไปหลุดในชั้นศาลก็ไม่เป็นไร แต่ให้ลุงพลติดคุกอย่างอื่นครับ ลุงพลก็เป็นชาวบ้านทั่วไปก็ไปทำในสิ่งที่ชาวบ้านทำอยู่ก่อนเพราะลุงพลเพิ่งมาสร้าง ทีหลังทั้งนั้นเลยแต่คน ที่ อยู่ก่อนเขาทำไม่หมด จะให้ผิดลุงพลคนเดียว ห้ามร้องเรียนคนอื่นเพราะ ผู้บงการกำจัดลุงพลเนี่ย เขาจะเล่นลุงพลคนเดียวพอใครขยับว่าถ้าลุงพลผิดชาวบ้านก็ผิดพวกเขาจะเล่นตลบหลัง ว่าไอ้พวกเนี้ย เกลียดชังชาวบ้าน จะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเขาต้องการให้ลุงพลเดือดร้อนคนเดียวนะครับ เนี่ยที่คน มาว่า แอดบัตเนี่ย เขาต้องการให้ลุงพลที่เขาเกลียดเนี่ยเดือดร้อนมีความผิดคนเดียวเท่านั้น ห้ามชาวบ้านผิดนะครับ ท่านรู้ยัง แผนเขาเนี่ยเหมือนจะแยบยลแต่เขาไม่แยบคาย แผนเนี่ย เขาไม่แยบคายเขาคิดไม่ตลอด เพราะความเกลียดลุงพลไง จะเสาไฟเอ่ยจะบาดาลเอ่ยจะล้ำถนนเอ่ยเขาไม่ได้คิดว่า ลุงพลมาทำทีหลัง ชาวบ้านผิดไปนานแล้ว นี่คือความคิดเฉพาะหน้าเพื่อให้ลุงพล เสียหาย เพื่อจับพลัดจับผลูเผื่อลุงพลติดคุกติดตารางเขาคิดอย่างนั้นเลยนะครับ ใช่ฮะเขามีเป็นมันเหมือนกับว่า พวกนั้นกำลังถูก อะไรเคี้ยวกลืนอยู่ ฝั่งนู้นกำลังถูกอะไรเคี้ยวกลืนอยู่อยู่ไม่ได้ครับ อยู่ไม่ได้ท่านรู้ยัง ดูอาการคนให้ออกครับ ส่วนลุงพลป้าแตน ก็จะถูกบีบทุกเรื่องครับ ถูกบีบทุกเรื่อง นะครับ ดังนั้น FC ลุงพลยังให้ความสำคัญต้องให้ความสำคัญกับลุงพลอยู่นะครับ อย่าทิ้งเขานะครับ ไปดูแลเขาบ้าง ลุงพลไลฟ์ลุงพลอะไรก็ดูบ้าง กำลังใจให้ถ้าลุงพลขึ้นทีมีคนดูแบบเดิมอะลุ่มลุ่มลุ่ม 6-7 พันคนเนี่ยลุงพลจะมีกำลังใจฮะ แต่ดูดูหลอมหลอมแหลมแหลม เหลือ 1,900 1,800 1,500 จาก 400,000 เนี่ยท่านลองคิดดู 400,000 เหลือคนดู 1,400 1,500 ต้องลุ้นว่าลุงพลเอ๊ะลุงพลจะครบพันแล้วเว้ยกดไลค์จะครบพันแล้วเอ๊ะช่วยๆนะครับลุงพลกำลังจะกดไลค์ถึง 2,000 เฮ้ย นี่ลุงพลนะเว้ย masterpiece เลยนะคนดูเป็นแสน คนกด subscribe อ่ะ 400,000 มนโอมคนกด subscribe แสนกว่า ขึ้นทีมีคนดู 1,500 เนี่ย กำลังใจก็เสียนะผมว่านะครับ ถูกต้องครับป้าไอ้ปู่แรงครับ หนึ่งนะครับผมจะชี้ครับ ถ้าไอ้คนที่โกหกตอนแรก คนโกหกตอนแรกคือคนปกปิด คนร้ายครับ ผมให้ ข้อสงสัยตรงนี้ว่า คนที่ร่วมกันโกหกตอนแรก คือคนปกปิดคนร้าย ใครคิดแบบผมกดหนึ่งเลยครับ มันมีการโกหกตั้งแต่วันที่ 11ถ้าลุงพลทำจริงลุงพลถูกจับ นานแล้วไม่ใช่ว่าผ่านมา2 เดือน จึงค่อยสงสัยลุงพล นั่นคือ คุณไม่ได้เห็นลุงพลแต่การโกหกเกิดขึ้นตอนนั้น เป็นไปได้ไหมว่าการโกหกครั้งนั้นช่วยคน กระทำให้รอดหรือให้ออกไปก่อน นี่คือข้อสงสัยครับ ถ้าลุงพลทำพวกคุณไม่ปล่อยจน2 เดือนค่อยมาอ้างว่าลุงพลแล้วก็หาต่อมาเป็นปี เพิ่งจะจับลุงพลเมื่อผ่านมาเป็นปี นั่นคือคุณไม่มีหลักฐาน นะครับ การโกหกในวันที่ 11 เรื่องหลับไม่หลับ นั่นคือการปกป้องคนร้าย ผมเห็นส่วนตัวแบบนี้ เพราะไม่เห็นประโยชน์ในการโกหก ท่านลองคิดดูนะครับมันไม่เห็นประโยชน์ของการโกหก สรุปคุณเห็นหรือไม่เห็น นะครับ แต่การโกหกแบบนั้นเนี่ยมันกระชั้นชิดเกินไป มันยังเป็นความจำได้ปกติครับไม่ใช่ผ่านมาเกือบ2 เดือนแล้วมาบอกว่าลุงพลเป็นคนฆ่า ลุงพลหายไปเมื่อหายไป7 นาที เฮ้ย นี่คุณเลยไปเป็น ลุงพลเนี่ย นะครับ ถ้าทำเนี่ย พวกคุณไม่ปล่อยหรอกครับ อาการคุณเกลียดขนาดนี้คุณไม่ปล่อยลุงพลหรอกครับแต่มันไม่ใช่ นะครับ นะ ประมาณนี้นะนี่นะครับนี่ผมยกตัวอย่างแค่หนึ่งข้อว่าถ้าใช่ลุงพลเนี่ยถูกจับไปนานแล้วอย่างที่ปู่แรงว่าครับ มันไม่มีเหตุผล เกิดเรื่อง11พฤษภาคมนะครับ พฤษภามิถุนากรกฎาวันที่8กรกฎาคม จึง เรียกว่า มีพิรุธหรือ มีการกล่าวหาลุงพล วันนั้นเป็นต้นมาคือวันที่8กรกฎาคม คุณปล่อยให้เกือบ2 เดือนเนี่ย ถ้าคุณลูกคุณเห็นลุงพล ผมว่าคุณจับลุงพลไปนานแล้ว นะครับ ดังนั้นคุณจะให้ลุงพลไปเป็นคนร้ายได้ยังไง ความพยายามของพวกคุณเนี่ย น่ากลัวมากนะครับ โอเคครับ ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกครับเที่ยงคืนเนาะ ก็ ขอลงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีท่านอื่นขึ้นนะครับ ย้ำอีกทีนะครับว่า ลุงป้าตาตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน เพราะไม่เข้าข้างเขา จริงๆเขาอยากทำลายลุงพลแต่มันเป็นไป เป็นมีเหตุบางอย่างต้อง ตัดหางป้าแตน ให้เป็นผู้สมรู้ร่วมคิด แต่ไม่คิดว่าตาจะมาอยู่ฝั่งนี้ครับ ตาก็เลยถูกตัดหางเรียบร้อย ปล่อยวัด นะฮะ ตาก็เลยเป็นคนเลวเลยในที่สุด เพราะมาอยู่ฝั่งลุงพล ดังนั้นขอให้ลุงป้าตาต้องเข้มแข็งนะครับ อย่าไปยอมพ่ายแพ้ให้กับคนเหล่านี้นะครับ ยืนหยัด ต่อไป เข้าข้างความถูกต้อง ความถูกต้อง จะป้องกันคุณจะป้องกันคุณนะครับ แม้ระยะแรกๆเหมือนกับว่าเราเข้าข้างความคนถูกต้องดูจะลำบากลำบนหน่อยคุณเคยดูหนังไทยไหมครับ นางเอกพระเอกเดือดร้อนตั้งแต่เริ่มเรื่องครับ <laughs> ตอนจบจะ happy ending ครับผมนะครับโอเคครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เพราะว่าได้ผ่านพ้นวันที่11 13แล้วนะครับ วันที่14 15ก็ยังสำคัญต่อครอบครัวอยู่นะครับขอให้ครอบครัวท่านทั้งหมดนะครับ ปลอดโรคปลอดภัยมีความสงบร่มเย็นไปสู่ครอบครัวของท่านนะครับผมนะครับขอให้ทำรักษาบุญรักษานะครับพระคุ้มครองนะครับผมสวัสดีครับ ทั้งสองช่องนะครับสวัสดีนะครับ